ถ้าคู่สมรสไทยเสียชีวิตจะทำยังไงให้คู่สมรสต่างชาติยังคงอยู่ในไทยต่อไปได้ ถ้าเกิดว่าฟังผ่าน YouTube จิ้ม3จุดด้านบนเลือกคำว่าแทร็กเสียงเปลี่ยนภาษาอื่นได้ ครับให้คู่สมรสต่างชาติฟังนะ <laughs> คือ ถ้าคู่สมรสไทยเสียชีวิตเนี่ย คู่สมรสต่างชาติก็จะถือว่าหมดสิทธิ์ตามกฎหมายก็คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้อยู่ในไทยด้วยวีซ่านอนโอคู่สมรสก็จะถือว่าหมดสิทธิ์ไม่สามารถที่จะ ใช้วีซ่าเดิมอยู่ในไทยต่อไปได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการเปลี่ยนวีซ่าหรือขออยู่ต่อในฐานะนอนโอคู่สมรสเนี่ยก็คือมีทะเบียนสมรส จะต่างประเทศหรือไทยก็แล้วแต่ก็คือมีทะเบียนสมรสแต่ว่าถ้าคู่สมรสไทย เสียชีวิตแล้วก็คือทะเบียนสมรสนั้นก็คือถือว่าใช้ไม่ได้แล้วไงใช่ไหมถึงแม้ว่าอ๋อก็มีมรณบัตรไงใครจะมันจะตั้งใจ ใครมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก ก็เลย แต่มรณบัตรนั้นไม่ใช่เอกสาร <laughs> ที่จะใช้ในการขออยู่ต่อไงก็เพราะว่าหลักเกณฑ์ของกฎหมายไทยก็คือ เป็นการขอพ่วงกับคนไทยใช่ไหมในเมื่อคนไทยที่เป็นคู่สมรสไม่อยู่แล้วก็เลยจะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ครับก็คือจริงๆแล้วคำถามนี้มาจากฝ่ายชายนะ <laughs> คือปกติมีแต่ฝ่ายหญิงมาถามนะก็คือเขาถามว่าถ้าสามีไทยเสียชีวิตจะทำอย่างไรให้ภรรยาต่างชาติยังอยู่ได้ในไทยต่อไป ครับแต่ว่าอันนี้ใช้คำว่าคู่สมรสเพราะจะได้เหมารวมทั้งสองฝ่ายไงสามีต่างชาติภรรยาไทยหรือสามีไทยภรรยาต่างชาตินะครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไง <laughs> ไม่ค่อยมีคนถามนะไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าอยู่ด้วยนอนโอคู่สมรสก็คืออยู่ได้เพราะว่าในไทยระยะยาวได้เพราะว่าคู่สมรสไทยใช่ไหม แล้วถ้าคู่สมรสไทยเสียชีวิตไปแล้วล่ะ ก็คือว่า ก็ยังมีหนทางอยู่นะครับแต่แน่นอนอย่างที่บอกคือนอนโอคู่สมรสใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าทะเบียนสมรสนั้นไม่ได้ ก็คือหมดเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือมันไม่ใช่ทะเบียนสมรสแล้วอะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่อยู่แล้วใช่ไหมมรณบัตรก็ไม่เกี่ยวครับมรณบัตรก็จะใช้ตอนที่พอ ไปแจ้งตม.ก็คือภายใน15วันหลังคู่สมรสเสียชีวิตตม.อาจจะให้ อยู่ต่อพิเศษระยะหนึ่งเพื่อที่จะ เคลียร์อะไรหลายอย่างรวมทั้งคุณจะเปลี่ยนประเภทวีซ่าหรืออะไรคุณก็ยังทำได้แต่แน่นอนวีซ่าคู่สมรสเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะอย่างที่อธิบายไปยืดยาวครับฉะนั้นจะทำอะไรได้ <laughs> ก็คือเอาว่าเราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะ วางแผนไว้ล่วงหน้าเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คืออย่างแรกเลย อันนี้เอาพูดถึงเรื่องวีซ่าอย่างเดียวนะไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะเอาไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอื่นเลย อย่างแรกเลยก็คือมีลูกด้วยกัน ฉะนั้นถ้ามีลูกก็คือลูกเกิดมาในประเทศไทยนะย้ำว่าลูกเกิดมาในประเทศไทยนะถ้าลูกเกิดต่างประเทศก็ต้องดำเนินการอะไรอีกยาวเหยียดฉะนั้นถ้าลูกเกิดในไทยก็ถือว่า ได้สูติบัตรไทยทันทีถูกป่ะก็ถือว่าเป็นคนไทยฉะนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น non o family หรือจะเรียกว่า non o parent of Thai children ก็ได้family สั้นกว่า เปลี่ยนจาก non o คู่สมรสเป็น non o ครอบครัวของชาวไทยไง ก็เปลี่ยนจาก ทะเบียนสมรสเป็นสูติบัตรลูกแทนในการใช้อยู่ต่อ ใช้ได้ ก็คือหลักฐานอะไรก็ได้ที่แสดงสิทธิ์ว่าเป็น อะไรสักอย่างกับคนไทยอ่ะ หมายถึงว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของคนไทยหรือเป็นคู่สมรสของคนไทยได้ทั้งนั้นครับมีลูกด้วยกัน โอเค ฉะนั้นเป็นหลักประกันแล้ว ครับก็ถือว่าสมเหตุสมผล เพราะว่าประเทศไหนเขายอมรับคนต่างชาติเขาไปเป็นอยู่ที่นั่นระยะยาวเขาก็ต้องหวังอะไรสักอย่างใช่ไหมถ้าใช้สูติบัตรได้เนี่ยก็แสดงว่าเขาก็หวังให้มีชาวต่างชาติคนนั้นมีครอบครัวกับชาวไทยมีประชากรรุ่นถัดไป ดังนั้นใช้สูติบัตรลูกในการขอวีซ่า non o family อยู่ต่อได้ครับระยะเวลาเท่าเดิมอยู่ต่อปี ได้ อยู่ยาวขึ้นปีละ ทีละ1ปีต่อทุกปีเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ก็คือ ทุกอย่างเหมือนกับของคู่สมรส รวมทั้งเงินด้วย เพราะเป็นพ่อแม่มีนะ มีเงินเลี้ยงดูลูกครับ แล้วก็ถ้าไม่มีลูกอาจจะอายุเยอะแล้วหรือไม่ได้อยากจะมีครับก็มีลูกก็ไม่ใช่ว่า จะทำให้ประหยัดได้นะมีลูกก็ต้องเลี้ยงใช่ไหมก็ ถ้าถามว่าลูกติดได้ไหมไม่เกี่ยวดิลูกติดก็เป็นลูกคนอื่นต่อให้รับเลี้ยงก็ไม่ใช่ลูก เขาเรียกอะไรอ่ะ คือสูติบัตรมันใช้ได้เพราะว่าในสูติบัตรเนี่ยต้องระบุ ชื่อพ่อชื่อแม่เป็นชื่อใครถูกป่ะถ้าชาวต่างชาติเป็นชื่อพ่อหรือชื่อแม่ ของลูกไทยคนนั้นก็ถือว่าใช้ได้ไง ครับเราก็ไม่รู้นะว่าเคสไหนบ้างถึงจะมีชื่อในสูติบัตรเป็นพ่อหรือเป็นแม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกด้วยกันโดยตรงอ่ะใช่อยู่แล้ว บุตรบุญธรรมได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ก็น่าจะได้นะครับต้อง ไปหาดูอีกทีครับอีกเคสหนึ่งก็คือวีซ่าเกษียณแต่วงเล็บว่าอายุ50ขึ้นไป ถึงจะทำได้ถ้าตอนนี้ยังไม่แก่ก็ ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องเตรียมตัวไว้ก่อนคือแต่วีซ่าเกษียณอุปสรรคก็คือมีเงินในบัญชีธนาคารไทย 800,000 บาท หรือมีรายได้ 65,000 บาท ที่เป็นใบแสดงรายได้ที่สถานทูตรับรองแล้วก็แปลไทยรับรองคำแปลที่กรมการกงสุล ครับก็ถ้าเรื่องเงินน่าจะง่ายที่สุด แล้วแต่กรณีแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนถ้ายังไงก็ถ้ายังไม่พอโอ้โหตั้ง 800,000 ครับมุมนึงมันก็ถือว่าเยอะมาก ซื้อบ้านได้เลยหรือเปล่านะ <laughs> ยุคนี้ แต่อีกมุมนึงก็คือถือเป็นเงินประกันเพื่อให้อยู่ในไทยได้ เขาไม่ได้เอาเงินเราไปใช้แต่แค่ว่ามันล็อกเอาไว้แค่นั้นเอง <laughs> ครับก็เหมือนเราเงินเราอยู่คาตาตรงนั้นแหละแต่ว่าแค่ถอนออกมาไม่ได้เขาไม่ได้เอาเงินเราไปก็ค่อยๆเก็บ ก็คือเปิดบัญชีตรงนี้มาเลยบัญชีนี้ใช้ยื่นวีซ่าค่อยๆเก็บ ให้มันเกิน 800,000 แล้วก็แนะนำว่าให้ปล่อยไว้อย่างนั้น คือหมายถึงว่าขึ้นอยู่กับวินัยการเงินของแต่ละคนเพราะว่าถ้าเผลอถอนออกมาใช้จนกระทั่งต่ำกว่าเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้ไว้ตลอดนะถ้าเอาตามทฤษฎีนะก็คือ 800,000 เนี่ยล่วงหน้า2 เดือน ก่อนที่จะขออยู่ต่อ ที่ขออยู่ต่ออีก1 ปีอะต้องฝาก 800,000 ล่วงหน้า2 เดือน แล้วก็หลังได้รับอนุมัติอยู่ต่ออีก1 ปีปุ๊บก็ต้อง ยังคงฝากเอาไว้ครึ่งหนึ่งคือ 400,000 ต่ออีก3 เดือน ถ้าเอาตามทฤษฎีเป็นแบบนี้ครับเรื่องจริงก็ต้องถามตม.อีกทีหนึ่งแล้วทีนี้คือ ก็ไม่ได้ให้ฝากตลอดใช่ไหมแต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีวินัยการเงินก็คือ เผลอเอาไปใช้เสร็จแล้วพอใกล้เวลาปุ๊บอ้าวไม่มี เงินไม่พอทำไงทีนี้ ครับก็เลยแนะนำว่าให้ฝากเอาไว้ตลอดถ้าวงเล็บถ้าตัวเองคิดว่าตัวเองจะจัดการเองไม่ได้เกี่ยวเรื่องเงินนะครับ ถ้ามีวินัยการเงินก็แล้วแต่ <laughs> ครับก็วีซ่าเกษียณก็มีทางเลือกนึงแต่ว่าอายุ50ขึ้นไปแล้วก็มีเงินฝาก 800,000 ก็ถ้ายังมีไม่ถึงก็ค่อยๆเก็บเข้าบัญชีก็ถือว่าเนี่ยเหมือนเป็นไอ้บัญชีที่มี 800,000 เนี่ยเหมือนเป็นใบ ที่ ใบประกาศสิทธิ์ของเราที่จะได้อยู่ในไทยต่อไป ครับซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นราคาว่าจะต้องมีเงินสักเท่าไหร่นะ 800,000 ก็ได้ยินมานานแล้วใช่ไหม เขาเงื่อนไขคือ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ เป็นธรรมมากนักแต่ว่าเกณฑ์การเงินก็ถ้าเทียบประเทศอื่นแล้วก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโอเคก็สรุปว่า วีซ่าถ้าคู่สมรสไทยจะเป็นสามีไทยหรือภรรยาไทยก็แล้วแต่เสียชีวิต ชาวต่างชาติที่เป็นคู่สมรสก็ไม่สามารถต่อวีซ่านอนโอคู่สมรสได้อีกต่อไป แต่สามารถมีตัวเลือกอื่นก็คืออย่างเช่นว่าถ้ามีลูกด้วยกันก็เลี่ยงไปขอนอนโอแฟมิลี่ใช้สูติบัตรของลูกที่เป็นคนไทยเนี่ยแทนได้ ครับจะเป็นพ่อแม่โดยตรงหรือบุตรบุญธรรมก็อีกเรื่องนึงครับมีชื่อในสูติบัตรของลูกใช้ได้ ครับหรืออีกทางนึงคือ เก็บเงินไปอายุ50ปีขึ้นไป50หรือมากกว่านั้นก็แล้วมีเงินในบัญชีธนาคารไทย 800,000 ก็ยื่นเป็นวีซ่านอนโอเกษียณก็ทำได้ ครับก็ถ้าเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ก็หรือมีไอเดียอะไรก็ทำอะไรได้อีกก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยแล้วถ้าเกิดติดตาม gonoguide ดูได้ที่ gonoguide.com ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอนะครับมีข้อมูลชาวต่างชาติอยากอยู่ไทยยาวนะครับก็จะรวบรวมไว้ในนั้นทั้งหมดครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ